โอเคค่ะทุกคน น่าจะถึง อ๋อนี่ เจอถ่านแล้วแหละ ชิมหายละ โดนถ่านขัง <laughs> ถ่านขัง ถ่านขังถูกไหมวะ เออ ถูกละ ถ่านนะมันทำเป็นถ่านขัง ถ่านขัง What the fuck ถ่านขัง มินาซังกนิจิวะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง อาจจะมีคนงงว่าทำไมถึงมาเปิดที่หน้านี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าเกมเลยเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่ได้เปิดกันแบบดีๆเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะคะทุกคน อันนี้เลย นี่ทุกคนระวังนะ มีผี เอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคค่ะ ตอนนี้เกมก็มาแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราหันข้างเนี่ย มันก็จะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือสาเหตุที่เราไม่มาเปิดในเกมก่อนนะคะ กลัวจะไม่ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย คือกลัวจะไม่ได้เปิดกันแบบดีๆเนาะ อ่ะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้า บล็อกที่เรามองข้างหน้าเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ เป็นอุปสรรคกับการเล่นเกมของเราอีกแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่หวั่นเนาะ โอเค เราเริ่มจากการตัดไม้กันเลยดีกว่า โอ้ my god มาตัดไม้กัน ชิบหายทุกคน นี่ โอ้ยอย่าเพิ่งเกิดกัน นี่นะคะ ไม้มันจะสปอนข้างๆเราเนาะ เต็มไปหมดเลยทุกคน แล้วเราก็จะโดนขังในอีกไม่ช้านะคะ โอเค ตอนนี้เราโดนขังแล้วค่ะทุกคน เราต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุด อ่ะ ชิบหายละ อ่ะ โอเค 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 ไปแล้ว เราได้ไม้แล้วนะคะ โอ๊ย อ๋อ คือแบบว่าบล็อกข้างหน้าเนี่ยเรามองใช่ไหม แต่เหมือนกับว่ามันเอื้อมไม่ถึงใช่ไหม มันก็จะไม่เพิ่มให้เว้ย ถ้าเราเอื้อมอย่างนี้ อย่างนี้คือมันเพิ่ม โอเค ก็ไม่ได้ยากเนาะ หรือเปล่าวะ ตัวคราฟ ชิบหายทำไงดีเนี่ย อ่ะ เพิ่มไหม เอาทุกคน อ่ะ ตัวคราฟฉัน ไม่นะ สวยละ สวยแล้ว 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 จริงๆเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตัวคราฟ ไม่นะ โอ้ย เยอะไปเปล่า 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 อ่ะ ทุกคน 3โต๊ะ 3โต๊ะก็ได้วะ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอเคค่ะ โดยเป้าหมายของเรานะคะ เอื้อ โอเคค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้ที่กะวางเอาไว้ก็คือการไป ลง The End ค่ะ แต่ว่าดูจากสภาพแล้ว ถ้ามันยากเกินไปก็คงจะไม่ได้ลงเนาะ โอเค มันแหลกมาก ตอนนี้คือแบบว่าแหลกมาก แต่ถ้าถึงไหนก็เอาแค่นั้นแหละทุกคน โอเคค่ะ เราจะทำอะไรวะ ตัดไม้ โอเค ต้องตัดไม้กันก่อนนะคะทุกคน เยอะมากเลยอะจริง เฮ้ย ใจเย็นนะ ค่อยๆมานะ ทีละนิด ทีละนิด โอเค แต่ว่าจริงๆมันก็มีข้อดีด้วยนะคะทุกคน ก็คือแบบเวลาเรามองแร่ใช่ไหม สมมติเราเจอเพชรเนี่ย แล้วเราทำเป็นแบบเอามาคราฟเป็นบล็อกเพชรใช่ไหม เราก็จะได้เพชรมาเต็มเลย ไม่ต้องคราฟแล้วเนาะ ไปเหอะ ออกจากที่นี่กันดีกว่าทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้ยเยอะ <laughs> เจบเจบ โอเค เราลงเหมืองกันดีกว่านะคะ ลงเหมือง ลงเหมือง โอเค เราขอส่องก่อน ตรงนั้นมีหินนะ เป็นภูเขาไว้ผึ้ง นอน ถ้าเรามองม็อบแล้วมันจะเพิ่มด้วยไหมอะ ลองดูนะ ฮัลโหล ชิบหาย อย่าไปมองรังผึ้งนะ อ่ะ สวัสดีฮะ อ๋อ ไม่เพิ่มเนาะ โอเค ไปให้ทุกคน เราไปหาที่ใหม่กันดีกว่าไหม โอเค เราวิ่งไปหาไบโอมใหม่กันดีกว่านะคะทุกคน เผื่อมันมีอะไรมากกว่านี้เนาะ Let's go let's go ตรงนี้เหรอ อาหารลดแล้วอ่ะ อันนี้เราอยู่ในไบโอม Dark Forest นะคะ ว้าย ชิป อย่ามา อย่าตามมา โอ้ย แหลกแหลก โอ้ย แหลกแหลก เครื่องเรามันจะอำนวยไหมเนี่ย ไม่ล่ะ ยังไงวันนี้เราก็ต้องเล่นให้ได้ ไบโอมนั้นเนาะ ไบโอมไหนที่มันอุดมสมบูรณ์กว่ากันนะ เราอยากหาหมู่บ้านวิลเลจนะคะ อุ้ย เชี่ย เอาแล้ว ไม่นะ ปลาหมึกก็กินไม่ได้ อุ้ย ไก่ ไก่นอน นอน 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 โอเค โอเค ขอให้สิ่งที่มันสปอนขึ้นมาเป็นหญ้านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เครื่องเราค้าง เออ อ้าว ชิบหายแล้ว โอ้ย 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 ไม่นะ โอ้ย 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 เยอะ อ่ะ โอเค อุ้ย เถาวัลย์เต็มเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วเราก็ขุดหิน ใช่ เราต้องขุดหิน เราวิ่ง ระเหยอะไรแถวนี้เนี่ย สวยแล้วค่ะทุกคน ไป เรามองขึ้นอย่างนี้ตลอดได้ไหมอะ อ๋อ หิวอะ หิน หิน เฮ้ย วัว อุ้ย อุ้ย แถวนี้ดี แถวนี้ดีทุกคน แกะ เอาแกะก่อน นอน ตัวนี้อีก โอ๊ย ยา โอเค แล้วก็ตรงนี้ ทำเตียง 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 เยอะเยอะไปแล้วโว้ย โอ๊ย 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 อ๋อ เตียงมันไม่ อันนี้นะคะ เป็นเตียงครึ่งบล็อก มันทุบไม่ได้ โอเคค่ะทุกคน สิ่งสำคัญคือเราต้องขุดหินแล้วล่ะ ขุดหินกันเถอะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ อย่าลืมนะว่าเตียงเราอยู่ตรงนั้นอะ ขอ8อัน ขอ8บล็อก เรารู้สึกว่าเราโดนขังแล้วล่ะทุกคน หรือว่าที่แคบมันไม่ปิดหรอ ใช่ปะ อ่ะ นั่นไงที่แคบไม่ปิดไหมล่ะ เอ้า ใจเย็น เอ้า ทุกคน <laughs> ทุกคน <laughs> โดนปิด อ้าว ชิป แกมันเยอะไปเปล่าวะ โอ้โห ชีวิตฉัน โอ้โห แล้วคือสรรหามาเล่นแต่ละอย่างก็คือแบบว่า มีแต่อะไรที่มันทรมานจิตใจเหลือเกิน โอเคค่ะ เรายอมอยู่ที่นี่ อ่ะ ชิบหาย อ่ะ ตาย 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 เอาเลย เอาเตียงผม โอเคค่ะทุกคน แล้วก็เผาไอ้นี่ก่อน อ่ะ พอเผาไอ้นี้เสร็จ เราพยายามมองดินแล้วกันนะคะ เราโดนขังแล้วตอนนี้เนี่ย ก็คือ สภาพไม่ไหวแล้ว เผาเสร็จ ออกมาเลย นี่ นี่ โอ้ย เตียงดีกว่าเนาะ เตียงขุดง่ายกว่าไหม อ๋อ เออ อ๋อ คือมันแทนบล็อกกันได้นะคะทุกคน เฮ้ย แล้วมันจะมาแทนบล็อกนี้ไหมอะ ชิบหายละ รีบรีบรีบ กินนะ งำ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  อ๋อ ตรงนี้มองแล้วมันไม่ เชี่ย สวยแล้วทุกคน เฮ้ย ยา โอเคค่ะทุกคน ตรงนี้เหมือนมันจะไม่ generate บล็อกให้ อ๋อ ชิบหายมันเจนี่หว่า เฮ้ย มองบล็อกไหนก็ขึ้น อ่ะ สวยแล้วฉัน โอเค ไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้วนะ ลงเหมืองเลยแล้วกันค่ะทุกคน สภาพนี้แหละ เอาดี สภาพนี้เลย เต็มไปเลย เต็มหมด โอเค คิดว่าน่าจะต้อง สวยแล้ว สวยแล้ว นอนแล้วนะ นอนตรงนี้แหละทุกคน ฝันดี อ้าว ชิบหาย ขนาดนอนมันยัง เตียงผม โอเค ยังได้ ยังได้ ย้ายถิ่นกันดีกว่าเนาะ อยากได้เหมืองอะ ผมจะเอาเหมืองครับ ลูกไก่ขอโทษ แต่เราหิวอะ อ่ะ ฆ่าลูกไก่ไม่ได้หรอ งั้นขอฆ่าแม่ ไปที่ไหนดีทุกคน ข้างหน้า แล้วก็มีแกะน้อย นอน พังแล้วแฮะ เราต้องตัดไม้เพิ่มอีกใช่ไหม โอ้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 ย ตัวครับผม อุ๊ย น้องหมู อุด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  โอเค อุ๊ย แถวนี้อุดมสมบูรณ์ทุกคน ของเยอะนะเนี่ย อ่ะ สัตว์เยอะมาก สัตว์เยอะมาก บุ๋มบุ๋ม เฮ้ย ว่ายน้ำมันจะปลอดภัยค่ะทุกคน เฮ้ย มันได้ มันได้ ว่ายน้ำได้ เดี๋ยว ขอข้าวหมูตรงนี้ก่อน มาเร็ว มาเป็นอาหารแล้วซะดีๆ บ๊ายบายนอน โอเค น่าจะต้องไปตัดไม้เพิ่มนะคะทุกคน เหมือนจะต้องหาที่โล่งๆ เฮ้ย ม้า แต่ว่าเราไม่มีอันนั้นนะดิ ไม่มีอานม้า ที่ไหนมันมีเหมืองบ้างเนี่ย อยากได้เหมือง อยากได้เหมืองครับ กินก่อน งำงำ อุ๊ย ตรงนั้นน่าจะมีนะคะทุกคน ไปเถอะ โอ้ย เต็ม โอ้ย สาหร่าย โอ้ เอาน้ำมาด้วยเฮ้ย เฮ้ย สุดยอด อุ้ย โอ้ my god ก็คือมาเป็นเลวีน ไม้พอไหมอะ เราไปตัดไม้เพิ่มดีกว่านะคะทุกคน อาหารเยอะเลยอะ แกะเต็มเลย ม้าด้วย ขอตัดไม้หน่อยฮะ เอามา มาเลย มาเลย เพิ่มมาเยอะๆเลยค่ะ เพิ่มมาเยอะๆเลย <laughs> จะโดนขังละ โอ้ย โอเค น่าจะได้ ว้าย น้องแก ถ้าไม่อยากโดนขังก็ออกไป โอ <laughs> เค ได้แล้ว ลงกันเลยไหม ทำที่ขุดหินก่อน รีบๆทำที่ขุดหินนะคะ โอเค ได้แล้ว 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 ไอ้ ไม่ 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 โดนทับแล้ว โดนทับแล้ว ไปแล้วนะ พร้อมไหมคะทุกคน อุ้ย มันทำเป็นทางลงให้เลยอ่ะ เฮ้ย ได้ โอ๊ย พากัว นี่เป็นการปลากัวดีๆนี่เอง อุ้ย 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 เฮ้ย มันได้นะทุกคน อุ้ย อะไรอ่ะ อะ อะ อ้าย เกือบตาย อ้าว มันคือเถาวัลย์เหรอคะ นึกว่าใบไม้แฮะ มีลาวา เป็นนรกไหม โอ้ย เฮ้ย อะ ไม่ แทนที่จะได้ obsidian นะคะทุกคน จบแล้วแหละ ชีวิตฉัน นรกจริงๆตอนนี้นะ โคตรนรกเลย ไป ทางนี้แล้วกันนะคะ อุ้ย เหล็ก เหล็ก โอเค ขุดเหล็กกันก่อน โอ้ย อ้าย raw iron อ่ะ เดี๋ยวนี้คือขุดเหล็กแล้วมันกลายเป็น raw iron แล้วเหรอคะเนี่ย เยอะ เยอะไปเปล่า แล้วจะทำไงมันเป็น iron ingot ล่ะ โอ้ย ทุกคนคะ มันชักจะเยอะเกินไปละ เราต้องแทนที่ด้วย <laughs> โต๊ะคราฟ เอาไปเผาปะ เอาไปเผาปะทุกคน ใช่ปะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่น่าดีนะคะ โอ้ยทุกคน ตรงนี้ไม่น่าจะเหมาะกับการเผาอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากโดนขังแล้วค่ะ อุ้ยทุกคน นี่คือซาก น้องเหล็กเมื่อกี้ของเรานะคะ เราว่าเราน่าจะต้องรวบรวมทุกอย่างแล้วก็ขึ้นไปทำในที่ที่มันโล่งๆเนาะ ค่อยไปเผาค่อยอะไรแล้วกัน อ่ะ เต็มที่เลยน้อง ไม่มีถ่านเหรอคะ เราไม่มีถ่านแฮะ เหมือนจะเห็นลาวา อ่ะ ทางตัน ทางตันค่ะทุกคน ที่ฉันโดนหลอกเดี๋ยวนี้ ขึ้นด้านบนกันเถอะ อุ้ย อะไรครับเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอ้ โอเคค่ะทุกคน น่าจะถึง อ๋อนี่ เจอถ่านแล้วแหละ ชิมหายละ โดนถ่านขัง <laughs> ถ่านขัง ถ่านขังถูกไหมวะ เออ ถูกละ ถ่านนะมันทำเป็นถ่านขัง ถ่านขัง What the fuck ถ่านขัง ถ่านขังคืออะไร อ่ะ เหมือนปั๊มเวลเลยนะ เราได้ปั๊มเวลแล้วนะทุกคน ปั๊มเวล ปั๊มเวล จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ นี่ <gasps> เยอะไปเปล่าเราอะ อะไรคะเนี่ยทุกคน เยอะมาก มันเพิ่มเร็วมาก แล้วก็เต็มไปหมดเลย พอแล้วแหละ จริงอะ คือขุดต่อไม่ไหวแล้วอะ เนี่ย คือเราโดนขังแล้วล่ะ ตกอีก โอ้ย ชีวิตฉัน หินหนูไม่มีอีก อ่ะ หนูขุดหิน โอเคทุกคน กระโดดขึ้นไป ด้วยไม้ทั้งหมดที่มี โอ้ย หัวฉัน จึ๊บ อ่ะ เราปลากลัวขึ้นได้ไหมอ่ะ ไอ้ตก อย่าเบะ อ่ะ ไม่มีอาหารแล้ว มีแต่ อย่าเพิ่งตาย นานา นานา สู้สู้ สู้เขา สู้เขาลูก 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 สู้เขา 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 สู้นะ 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 โอเค โอเค รอดแล้ว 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 เผา เผา รีบ รีบ รีบเผา รีบเผา ไม่ฮะทุกคน
A few moments later.
โอ้โห รีบกินรีบกินงอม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 ไอ้พระอาทิตย์ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเราว่ายน้ำไปดีไหมทุกคนเอาหรือว่าเผาเนี่ย เหล็กเผาได้ใช่ไหมอ๋อแล้วก็น่าจะเผาแล้วออกมาเป็น iron ธรรมดานะคะชิบหายละไหม้หมดแล้วอะเอาล่ะทุกคนโอ้ยชิบหายอ๋อนี่คือ iron นะคะแค่นี้พอ นอนนอนนอนเราขอไปนอนก่อนแล้วกันคือมันเยอะมากโอ้ยดอกไม้โลกนี้เต็มไปด้วยดอกไม้หญ้าด้วยเช่นกันโอ้โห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 โอเคตอนนี้น่าจะเผาเสร็จแล้วนะคะใช่ปะอ่ะไปละไม่รู้อะไปแล้วอะไปเถอะทุกคนไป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 เดินทางทางน้ำดีกว่าเนาะ เราว่ายน้ำไปดีกว่าค่ะทุกคนเพราะว่ามันปลอดภัยกว่าอะอย่าบอกว่าทางตันนะอ่ะเราวิ่งเงยหน้าขึ้นแล้วกันนะสุดยอดไหมทุกคนโอ้ยจะอ้วกอะวิ่งไม่ได้โอเค ดูจากมุมนี้แล้วเนี่ย เริ่มอยากอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาแล้วแฮะ อุ๊ย เลวีอีกแล้วค่ะไม่มีอะไรเหมือนกันเราไม่อยากลงเลวีแล้วอะเพราะว่าเราเจอมาแล้วล่ะขุมนรกอุ๊ยอะไรสวัสดีฮะไม่เอาไม่สนใจเลยทั้งสิ้นอุ๊ยอะไรอะทุกคนเหมืองเหรอว้ายอุ๊ย เหมืองอุ๊ยอันนี้เหมืองของจริงเอาชิบหายมีดาบด้วยอะหนูว่ามีอะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะอย่าพึ่งนะคะ torch โอเคค่ะทุกคน มาเรา โอเคค่ะทุกคนเราลงเหมืองเอ้ยรีบลงรีบลงอ่ะโอเคแล้วก็ปัก torch อุ้ยจริงๆเราเอาแค่อันเดียวก็ได้ไม่ใช่หรอวะ torch เอาข้ามเองเอา โอเค ฆ่ากันนะ อ้าวทางตันทุกคน เราโดนหลอกทุกคนขอฆ่าซอมบี้ก่อน โอเคเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายแน่อะทางนี้ทางไปต่อได้ ก็น่าจะตันอยู่เหมือนกันนะคะตันไหม อ๋อตันเหมือนกันค่ะทุกคนโอ้ยโดนหลอกอะสวยแล้วล่ะ ไม่นะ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  <laughs> อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหทุกคน ไปเราว่าการลงเหมืองไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะโอเคคือเราว่าการลง The End นี่มันไม่ไหวจริงๆนี่แหละค่ะ แบบว่ามันยาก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 มาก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  ยากมากเลยทุกคนจริง คือแบบว่ามันยากอะคือแค่นี้คือเราไม่รอดแล้วนะโอ้โหผมละเครียดโอเคทุกคนไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วโอเคไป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  รู้ละเราเอาเป้าหมายให้มัน <laughs> ยิ่งลงมาแล้วกันหาเพชรดีไหมคะทุกคน คือเราอย่างนี้เว้ยทุกคนอยากจะทำเป็นบล็อกเพชรแล้วก็แบบว่า ให้มันเพิ่มขึ้นให้กลายเป็นแบบว่าเหมืองเพชรอย่างนี้เลยอะ ได้ปะได้นะเว้ย แต่เราต้องขุด ลงไปข้างล่าง เราขุดดิ่งเลยดีไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ยเจอเหมือง เจอเหมือง ไปไปลงลงลง เฮ้ย ลาวาทุกคน ลาวาแน่เลย ใช่ไหมอะ ไม่ใช่ เฮ้ย เหมืองใหญ่แก เฮ้ย ลาวา เปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่ทางออก <laughs> อ๋อ เหมืองใหญ่ค่ะ ทุกคน ไปไป ลงข้างล่างกันเถอะนะ อุ้ย เรารู้สึกได้ถึงความตันอะ ถ้าตันนี้ร้องไห้นะ ถามจริง อุ้ย ข้างหน้านี้ หรือข้างหลังวะ ทางนี้ค่ะ ข้างบนอะ ข้างล่างหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย ข้างล่างค่ะ อุ้ย ข้างล่างนี้หรือเปล่าทุกคน ไม่น่าใช่ค่ะ ไม่ใช่ละ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราขอเป็นมนุษย์ถ้ำแล้วกันนะ เราจะฝังตัวเองอยู่ในนี้ เราจะไม่ขึ้นไปแล้ว เราเหนื่อย เราเหนื่อยกับชีวิต เราเหนื่อยมากๆ จะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นทอชกัน แล้วก็ขโมยซะ นี่เยี่ยม เป็นไอเดียที่เลิศ โอเคค่ะทุกคน ก็ทำ เราจะทำที่ขุดเหล็กเนาะ โอเค แค่นี้แหละ ก็ใช้มันเลยแล้วกัน อุ้ย ลงมาถึงข้างล่างเลยแฮะ ขุดดิ่งเลยไหมทุกคน เราไม่กลัวนะ การขุดดิ่งเนี่ย ไม่กลัว อ่ะ ล่างสุดแล้วแฮะ อุ้ย ถ้าล่างสุดแล้วเราต้องเจอเพชรแล้วปะ โอเคค่ะทุกคน เราทำที่ขุดสำรองไว้ดีกว่านะคะ กลัวที่ขุดเหล็กจะพัง โอเค ไป อุ้ย ข้างบน ไม้จากไหนวะ โต๊ะครับ ใช่ <laughs> เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่า โต๊ะคราฟที่เรามองอยู่เนี่ย มันไปซ้อนกับบล็อกแร่ที่เราต้องการแล้วทุกคน ก็ชิบหายไปดิ อุ้ย redstone ทุกคน โอเค ตอนนี้เราเจอแร่แรกที่เราต้องการนะคะ หรือเปล่า อ่ะ ขุดเล่นๆไปงั้นแหละ ขุดปลอบใจตัวเอง แต่สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ redstone อะดิ คือหนูอยากได้ โอ้ชิบหายละ มีแต่ redstone ทุกคน <laughs> คืออยากได้เพชรค่ะ ใช่ เอาเพชรมาให้หนู โอ้ย อีข้างบนนี้อาจจะเป็นเหมืองก็ได้ค่ะทุกคน ไปนะ ไป ขึ้นไป จึ๊บ โอเค เสียงลาวา วิ วิ lapis lapis อ๋อ ยังอยู่ดี โอเค โอเค เก็บเข้าตัวเฉยๆ ไม่ได้ใช้หรอก เพื่อเพิ่มความรวยแร่นะคะ นี่นี่นี่ลาวาข้างล่าง โอเค หาต้นตอนะคะ มันมาจากไหนกัน โอเค ตรงนี้ก็ยังมีแฮะ มันต้องมีเหมืองแน่นอนค่ะทุกคน ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ยังมีแฮะ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มี ทางนั้นเหรอ อุ้ย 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 ขึ้นมาถึงนี้เลยทุกคน หาต้นตอของลาวา อุ้ย กลัวตายอ่ะ โอ้ย เกือบแล้ว โอเค อุดลาวา โอ้ย ทุกคนเราขอลองไปดูฮะ เกมโหมด อ๋อ อุ้ยลาวามันยาวอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว อันนี้ไงเหมืองนะคะ อ๋อ นี่ข้างใต้ที่มีลาวา อุ้ย เพชร เอาไม่มี โอเคทุกคน ก็ข้างนี้ อ่ะ สำรวจ อุ้ย นี่มันเพชรนี่หว่าทุกคน อ๋อ โอ้โห what the fuck ไม่ไหวแล้ว จริงๆ เราไม่ไหวแล้วจริงๆ เรายุติดีกว่า มุงงี้ อ่ะ ก็ตรงนี้ โอเค เราไม่อยากให้ที่ทำมาทั้งหมดเสียเปล่า เราอยากจะเห็นของที่เราอยากเห็นที่สุด นั่นก็คือ นี่ค่ะทุกคน ดูนะ นี่คือสิ่งที่อยากเห็นที่สุด และอยากเห็นมาโดยตลอด แต่ถามว่าทำได้ไหม ไม่ได้ ฉันเครียดกับการเดินทางนี้จริงๆ โอ้โอ้ยโอ้ยตกใจน่ะ โอ้ย น่ากลัว <laughs> มุดหินไปแล้วทุกคน เย้ย วันนี้ก็มาอยู่ในช่วง 4R จะเป็นเซนเซ โดยคำแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนั่นเอง นี่ ก็คือพระจันทร์นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยพูดว่า ซึกินะคะ ซึกิ แปลว่าพระจันทร์นะคะ คำที่สองนะคะก็คือเนโกะนะคะ เนโกะแปลว่าแมวค่ะ โดยพี่ก้าวก็คือเนโกะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่ก้าวก็เป็นแมว เป็นแมวส้มของเรานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะให้ทำอะไรก็บอกกันได้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย